เฉาเชาและจูเก๋อจิ้นเปิดฉากทำสงครามกับซือหมาอี้ ซึ่งอาศัยความได้เปรียบของฝ่ายตนเองโดยจำนวนที่เหนือกว่า จึงทำให้กองทัพของเฉาเชาสามารถสร้างความเสียหายให้กับทัพกบฏได้เป็นอย่างมาก เฉาเชาตัดสินใจที่จะทำสงครามครั้งสุดท้ายตอนพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ครับรับทราบรับทราบรับทราบ ขอคำสั่งจะไปเดี๋ยวนี้
โอเคโอเค
ข้าคือพระเจ้า ข้าคือพระเจ้า
ค่ะ ข้าจะทำเอง
ครับผมครับผม ครับ ครับ ขอรับใช้
รอมานานแล้ว ลุย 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 ลุย
ครับผม
โอเค ลุย โอเค
ครับขอรับใช้ ครับ
ข้าคือพระเจ้า
โอเค ลุย รอมานานแล้ว
ค่ะ ดูให้ดีนะ
ครับ ขอรับใช้ ครับ ครับผม
ข้าครองจักรวาล
รอมานานแล้ว เมื่อ unit ถูกโจมตี โอเค ลุย ลุย รอมานานแล้ว ลุย
ครับผม ครับ
รอมานานแล้ว ลุย เมื่อ unit ถูกโจมตี ข้าครองจักรวาล ลุย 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 ข้าคือพระเจ้า ข้าจะจัดการเอง ข้าจะจัดการเอง เมื่อ unit ถูกโจมตี โอเค เมื่อ unit ถูกโจมตี เมื่อ unit ถูกโจมตี โอเค
ทำไมคะ
ข้าคือพระเจ้า
ค่ะ
ครับผม
ทำไมคะ
รอมานานแล้วครองจักรวาล
ทำไมคะ ค่ะ ทำไมคะ ทำไมคะ ค่ะ ทำไมคะ ดูให้ดีนะ ข้าจะทำเอง
ข้าคือพระเจ้า
ค่ะ ข้าจะทำเอง ข้าจะทำเอง ค่ะ ข้าจะทำเอง
โอเค เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ค่ะดูให้ดีนะ ข้าจะทำเอง
รอมานานแล้ว
ข้าคือพระเจ้า ข้าคือพระเจ้า ข้าคือพระเจ้า
โอเค
ค่ะ ข้าจะทำเอง
โอเค
ข้าคือพระเจ้า
โอเค โอเค
ข้าคือพระเจ้า
รอมานานแล้ว
ค่ะ ข้าจะทำเอง
ข้าครองจักรวาล
ค่ะ ดูให้ดีนะ ค่ะ
รอมานานแล้ว โอเค ลุย
ค่ะ ค่ะ ข้าจะทำเอง ค่ะ ค่ะ ข้าจะทำเอง
รอมานานแล้ว ลุย
ข้าจะจัดการเอง
เมื่อฐานทัพถูกโจมตี
ข้าครองจักรวาล อย่าขัดคำสั่งข้า
ค่ะ
ลุย
ทำไมข้าจะทำเอง
รอมานานแล้ว
ข้าคือพระเจ้า
ข้าจะทำเอง ดูให้ดีนะ ค่ะ ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ ค่ะ ดูให้ดีนะ
รอมานานแล้วโอเค
ข้าครองจักรวาล
ทำไมคะ
รอมานานแล้ว
ข้าครองจักรวาล ข้าจะจัดการเองข้าจะจัดการเอง ข้าจะจัดการเองอย่าขัดคำสั่งข้าข้าจะจัดการเอง อย่าขัดคำสั่งข้า ข้าจะจัดการเองข้าจะจัดการเองข้าจะจัดการเอง ข้าจะจัดการเองข้าจะจัดการเอง
ทำไมคะ
รอมานานแล้ว
ทำไมคะ ทำไมคะ
ข้าคือพระเจ้า
เมื่อยูนิตถูกโจมตี โอเค
ทำไมคะ
ข้าครองจักรวาล ข้าครองจักรวาล
ทำไมคะ ทำไมคะ ดูให้ดีนะ
ข้าครองจักรวาล
โอเค
ทำไมคะ
<laughs>
ค่ะ ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ
ข้าครองจักรวาล ข้าครองจักรวาล
โอเค
ทำไมคะ ดูให้ดีนะ
ข้าครองจักรวาล
รอมานานแล้ว
ข้าคือพระเจ้า
รอมานานแล้ว
ข้าครองจักรวาล
ทำไมคะ
โอเคลุย
ครับ
โอเค ลุย
ดูให้ดีนะ ข้าจะทำเอง ข้าจะทำเอง ทำไมคะ ข้าจะทำเอง ข้าจะทำเอง ดูให้ดีนะ ข้าจะทำเอง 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 ข้าจะทำเอง
เมื่อฐานทัพถูกโจมตี
ครับ อย่าขัดคำสั่งข้า
ค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ครับ
ค่ะ ข้าจะทำเอง
ครับ ข้าครองจักรวาล
เมื่อฐานทัพถูกโจมตี
ข้าคือพระเจ้า ครับ ครับ
รอมานานแล้ว
ครับ ขอรับใช้
รอมานานแล้ว
ครับ ครับผม ขอรับใช้
รอมานานแล้วฐานทัพถูกโจมตี
ข้าคือพระเจ้า
รอมานานแล้ว
ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับผม ขอรับใช้
ค่ะ ค่ะ ดูให้ดีนะ
เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ข้าครองจักรวาล
รอมานานแล้ว
ทำไมคะ ดูให้ดีนะ ทำไมคะข้าจะทำเอง ทำไมคะ
ครับ ครับ เมื่อยูนิตถูกโจมตี
รอมานานแล้วข้าคือพระเจ้า
ครับ ครับ
ทำไมคะ ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ
ครับ
ข้าครองจักรวาล
รอมานานแล้ว ครับครับ ครับ
เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ครับครับ ครับ
โอเค ลุย ข้ากับแกจะมาจบกันที่นี่ ขอบคุณที่ดูแลลูกแก้วแห่งตำนาน ลาก่อน ตายซะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ น่าแค้นใจนะพวกเจ้า จำไว้เจ้าซื้อไหม ข้าจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด